ที่กองบัญชาการกองทัพบกพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกแถลงตอบโต้หลังจากมีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาทำหนังสือถึงยูเนสโกโดยอ้างว่าฝ่ายไทยใช้อาวุธยิงสนับสนุนในการปฏิบัติการทางการทหารจนส่งผลให้ปราสาทพระวิหารได้รับความเสียหาย โดยกองทัพบกยืนยันว่าปฏิบัติการของกองกำลังทหารไทยมีเป้าหมายอย่างชัดเจนในการตอบโต้เฉพาะต่อกำลังทหารฝ่ายกัมพูชาไม่ได้พุ่งเป้าไปยังพื้นที่พลเรือนหรือสถานที่ใดๆที่ไม่เกี่ยวข้อง และพื้นที่ตัวปราสาทพระวิหารไม่ได้อยู่ในแนวทิศทางของการใช้อาวุธฝ่ายไทย ดังนั้นข้อกล่าวหาของฝ่ายกัมพูชาที่ระบุว่าปราสาทพระวิหารได้รับความเสียหายจากการโจมตีของฝ่ายไทยจึงเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างชัดเจน สอดคล้องกับข้อมูลที่กองทัพบกตรวจสอบพบว่าฝ่ายกัมพูชามีความพยายามเผยแพร่ข่าวสารซึ่งไม่ตรงกับข้อเท็จจริงในหลายประเด็นอย่างต่อเนื่อง กองทัพบกขอยืนยันถึงการดำเนินการอย่างรอบคอบภายใต้หลักมนุษยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศไม่ให้เกิดผลกระทบต่อบุคคลหรือทรัพย์สินซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งทางการทหาร